สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ React Workshop เป็นตอนที่ ห้า กันแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะไปดูเรื่องของการทำ SEO ใน Next.js ด้วย metadata เป็นยังไง ไปดูกันครับ โอเคครับ ปกติใน Next.js ตั้งแต่เวอร์ชันสิบสาม เป็นต้นไปเนี่ย เราสามารถใช้ metadata ที่เป็น built-in ของ Next.js นะครับ ในการทำ SEO ได้เลยนะครับ โดยผมจะนะครับไปเริ่มที่การสร้างโฟลเดอร์ SEO นะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ page dot tsx ในนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะสร้าง component ไฟล์ page ปกตินะครับแบบนี้ แล้วก็ข้างในนะครับ ผมจะให้เป็น hello world hello SEO แล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าลองเข้าหน้า ยู อาร์ แอล เนี่ยเป็น localhost สามพัน slash SEO นะครับ ก็จะได้เป็น hello SEO แบบนี้ ทีนี้การทำ metadata เบื้องต้นนะครับ เราสามารถใช้ constant นะครับ ที่ชื่อว่า metadata แบบนี้นะครับ แล้วก็ import type metadata จาก Next.js เนี่ยเข้ามาได้เลยแบบนี้นะครับ ทีนี้ตัว metadata ที่เราจะใช้นะครับ เป็น static เนาะ ถ้าง่ายๆเลยเนี่ยที่ metadata ที่สำคัญของ SEO ก็จะมี สอง ตัวใช่ไหมครับ ก็คือ title กับ description ก็เดี๋ยวเรามาลองใส่ สอง ตัวนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวลองใส่ title ให้เป็น hello SEO นะครับ แล้วก็ตัว description เนี่ยให้เป็นอะไรดี lorem แล้วกันนะครับ มั่วๆไป lorem hello แบบนี้นะครับ แล้วตอนผมเซฟเนี่ย ถ้าสังเกตนะครับ อันนี้จะเล็กนิดนึง ตัวเบราว์เซอร์เนี่ย จะเปลี่ยนชื่อแท็บนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นแนวนอน ตัวเบราว์เซอร์จะเปลี่ยนชื่อแท็บเป็น hello SEO นะครับ เหมือนกับตัว metadata title ที่เราเพิ่งตั้งไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เราจะดู description ได้ยังไง เราสามารถเปิด เอฟ สิบสอง นะครับ แล้วก็มาที่แท็บ element อันนี้นะครับ แล้วก็ลอง search ไปว่า description นะครับ ก็จะเห็นว่ามีจะมีแท็ก meta เพิ่มขึ้นมา name description มี content เป็น lorem hello ตามที่ผมได้เซตไว้เมื่อกี้นะครับผม ทีนี้เพื่อนๆอาจจะรู้กันอยู่แล้วว่าปกติ meta ที่ผมเซตไปตรงนี้มันจะเป็นของที่เบราว์เซอร์ใช้ใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะไปติดใน Search Engine เช่น Google อะไรพวกนี้ ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือ โอ จี metadata ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็สามารถเซตเซตได้เนาะ โอ จี หรือว่า Open Graph เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการแชร์โซเชียลต่างๆนะครับ เช่นการแชร์ไปที่ Facebook Twitter ไอ จี Discord อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ตัว metadata ตรงนี้เนี่ยในการ preview รูป preview ยู อาร์ แอล description อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้ลิงก์ของเราเนี่ยน่ากดมากขึ้นเนาะ เราสามารถ set โอ จี ได้ผ่าน metadata เหมือนกันนะครับ จะเป็น attribute Open Graph ใน Open Graph นะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างให้เราเซตเนาะ แต่ที่สำคัญก็จะมี สอง ตัวเหมือนกัน ก็จะเป็น title แล้วก็ description นะครับ ตัว title กับ description เนี่ยผมขอก๊อปสองตัวนี้มาเลยนะครับ แบบนี้ ทีเนี้ยตัว Open Graph นะครับ เราสามารถดูได้ง่ายกว่าตัว browser metadata เนาะ มันจะมี extension ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า OGraph Previewer ตัวนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถไปโหลดได้ใน extension ของ browser นะครับ ทีนี้ถ้าโหลดมาแล้วเนี่ย เราสามารถกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดู preview Open Graph ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกด เอฟ สิบสอง เนาะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เป็น Hello SEO แล้วก็ตรงนี้เป็น lorem hello นะครับ ก็เป็น title กับ description ที่เราเซตไว้เนาะ เราสามารถกด data นะครับ เพื่อดูรายละเอียดได้นะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของ Open Graph นะครับ ที่ metadata ปกติไม่มีนะครับ ก็คือรูป รูปเนี่ยก็จะเป็นรูปที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเวลาที่เพื่อนๆแชร์ไปที่ Facebook อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการ preview link นะครับ พร้อมกับรูปของเราให้น่ากดลิงก์มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหารูปตัวอย่างหนึ่งตัวนะครับ มาใช้เป็นตัว โอ จี image ตอนนี้ผมได้เอารูป โอ จี มาแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ ก็จะมีชื่อว่า โอ จี ดอท พี เอ็น จี นะครับ ทีนี้ผมจะลองเอารูปนี้ไปเซตกับหน้า SEO นะครับ วิธีเซตเนี่ยก็ง่ายมากเหมือนกันนะครับ ก็คือใน Open Graph เนี่ยที่เราเซต title กับ description ไว้ เราก็เพิ่มอีกหนึ่ง property นะครับ ก็คือเป็น image นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อรูปไปได้เลยเนาะ ของผมก็จะเป็นในไฟล์ public ก็จะไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะครับ ก็เป็น slash og png แบบนี้ได้เลยนะครับ ทีเนี้ยถ้าเรามา refresh ดูที่ในเบราว์เซอร์เนี่ย ก็จะเห็นว่าตัว preview เนี่ยจะมีรูป โอ จี ของผมขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเรา build เว็บแล้วก็เอาไป deploy ที่ไหนเนี่ย เวลาเราแชร์ ยู อาร์ แอล เว็บเรานะครับ ก็จะมีรูป มี title มี description ขึ้นแล้วนะครับ ก็สวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการติด SEO มากขึ้นด้วย ทีนี้เพื่อนๆอาจจะมองว่า เอ๊ะ metadata เนี่ยมันทำได้แค่นี้หรอ จริงๆ มันมีอีกหลายตัวเลยนะครับ ที่สามารถเซตเพิ่มเข้าไปได้นะครับ เช่น robot อะไรพวกนี้นะครับ อาจจะลองดูเพิ่มเติมได้ที่ Next.js โดยตรงเลยนะครับ เป็นเว็บ Official นะครับ แต่ทีเนี้ย metadata ปกติเนี่ยเป็นเป็น static เนาะ ก็คือไม่ได้ขึ้นอยู่กับ เอ่อ เอ พี ไอ อะไร ก็คือไม่ว่าจะเข้าหน้านี้กี่ครั้งก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเรามีอีกตัวหนึ่งให้ใช้ก็คือ generateMetadata ตัวฟังก์ชันนี้นะครับ เราจะสร้าง metadata ขึ้นมาแบบ real time นะครับ เวลาที่ user เขาเข้ามาเนาะ เอาไว้ใช้กับหน้าที่ dynamic นะครับ เช่นเป็นหน้าสินค้าเนาะ เพราะสินค้าเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยน title เปลี่ยน description อะไรอย่างนี้ได้นะครับ เราก็จะอิงข้อมูลใน database เนาะ แล้วก็เอามาทำ metadata นะครับ ตัว generateMetadata เนี่ยครับ ก็จะคล้ายกับตัว metadata เลย ก็คือสร้างเป็น export constant ใช่ไหมครับ แล้วก็ generateMetadata แบบนี้นะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนจาก object เนี่ยเป็นฟังก์ชันแทนนะครับ แบบนี้ ทีนี้ตัวจะมี return type นะครับ เป็น metadata นะครับ ก็ลองเขียนฟังก์ชัน return เนาะ แล้วก็แบบนี้ ทีนี้ตัวข้างใน return เนี่ยก็จะเหมือนกับ metadata ข้างบนเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็น title ใช่ไหมครับ hello S E O นะครับ ถ้าลองเซฟดูเนี่ย ก็จะเห็นว่ามี error เพราะว่ามีทั้ง metadata แล้วก็ generateMetadata เนาะ เดี๋ยวผมจะก๊อปทั้งหมดใน metadata เนี่ย มาไว้ใน generateMetadata แทนนะครับ แล้วก็ส่วนตัว metadata เนี่ยก็จะลบไปเนาะ ถ้าผมลองเซฟเนี่ยก็จะเห็นว่ามี error แล้ว แล้วก็ถ้ามาดูในตัว OGraph Previewer เนี่ยก็จะเห็นมี O G อะไรต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถามว่ามันต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่ว่า generateMetadata เนี่ยเป็นฟังก์ชันใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถที่จะรันฟังก์ชันอะไรสักอย่างข้างในนะครับ ก่อนที่เอาไปใช้ใน generateMetadata ทีนี้ผมมีตัวอย่างอันนึงนะครับ ก็จะใช้ข้อมูลจาก JSON placeholder เนาะ เป็น free เอ พี ไอ ก็จะใช้ตัว fetch นะครับ ผมสมมุติผมลองเขียนเป็นแบบนี้นะครับ เป็น fetch ตัว JSON placeholder แล้วก็ตัว generateMetadata ตรงนี้สามารถเป็น async function ได้นะครับ ดังนั้นเราก็สามารถใช้ await แบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ต้องเป็น response เนาะ ทีนี้ผมก็สามารถเป็น data เท่ากับ response json แบบนี้ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอา data ตรงนี้ไปใช้ใน generateMetadata ได้ ยังไง ก็คือตัว data เนี่ยจะเป็น user data นะครับ ผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็นแบบ template literal แล้วก็เปลี่ยนจาก S E O ตรงนี้นะครับ ให้กลายเป็น data dot อ๋อ ต้อง await ด้วยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น data dot ข้อมูลที่ผมได้มานะครับ อาจจะเป็น ไอ ดี เป็น name ก็ได้อ่าแล้วนี่ผมลองเซฟดูนะครับ แล้วก็ refresh ที่ browser ถ้ากด OGraph Preview เนี่ย ก็จะเห็นว่าจาก hello S E O เมื่อกี้กลายเป็น hello ชื่อคนสักอย่างไปแล้วนะครับ ก็คืออันเนี้ยตัวชื่อคนเนี่ยก็มาจาก เอ พี ไอ ที่ผมยิงไปเมื่อกี้เนาะ ก็คือตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าชื่อคืออันนี้เลยเนาะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถรันฟังก์ชันอะไรก่อนสักอย่างใน generate metadata นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในก่อน return ได้เลยนะครับทำให้เว็บของเราเนี่ยทำ S E O ได้ง่ายขึ้นมากนะครับ เพราะว่าเราเขียนในหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่จริงเนี่ยยังมีความสามารถอีกหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปกติการสร้างหน้าใน Next.js เนี่ยเราสามารถสร้างเป็นไฟล์ page dot T S X เพื่อให้ Next.js เอาหน้าเราไปทำ routing ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีโฟลเดอร์ slug ที่เป็น Dynamic Route อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถดึง slug ตรงนั้นนะครับ เอามาใช้เป็นพารามิเตอร์สักอย่างหนึ่งในการยิงฟังก์ชันไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ค่อยเอาข้อมูลเนี่ยมาสร้างใน generate metadata ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่เห็นภาพ เดี๋ยวลองไปดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ สมมุติผมมีอีกหน้าหนึ่งเนาะที่เป็น slug เอาเป็น ไอ ดี แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น user ไอ ดี เนาะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีไฟล์ page dot tsx ผมขออนุญาตก๊อปโค้ดจากหน้านี้ไปเลยเนาะ แล้วก็มาแปะไว้ที่นี่นะครับ ทีนี้ถ้าผมเซฟแล้วก็ลองเข้าที่นี่นะครับ เป็น SEO slash หนึ่ง แบบนี้นะครับ โอเค ก็ใช้งานปกติเนาะ ปกติในไฟล์เพจของ Next เนี่ย เราสามารถรับพารามิเตอร์จากตัว component ได้ด้วยนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น param นะครับ แล้วก็เป็น promise นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นชื่อ slug เนาะที่ผมได้ตั้งชื่อไว้ในตัวโฟลเดอร์ว่าเป็น ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ ดี แล้วก็เป็น string แบบนี้นะครับ ทีนี้ในตัวตัวนี้ผมก็จะรับมาเป็น param แบบนี้เนาะ แล้วก็ผมสามารถทำเป็น ไอ ดี เท่ากับ await param dot id แบบนี้ได้ครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ async เนาะข้างหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองเอา ไอ ดี มาใช้ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาผมดูที่เบราว์เซอร์ทางขวาเนี่ย จะเป็น hello หนึ่งแทนแล้วเนาะ ผมลองใส่เป็น สิบ นะครับ ก็จะเป็น hello สิบ เพราะว่ารับพารามิเตอร์มาจาก ยู อาร์ แอล ทีนี้ฟังก์ชัน generate metadata เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกับฟังก์ชัน page เลยนะครับ ก็คือผมจะก๊อปตัวพารามิเตอร์ข้างในวงเล็บนะครับ ทั้งหมดเลย แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ที่ฟังก์ชัน generate metadata นะครับ แบบนี้ตัว metadata นี้จะ error นิดนึงนะครับ เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนไปเป็น return promise metadata แทนแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถดึง ไอ ดี จาก param เนี่ยมาได้เหมือนกับฟังก์ชัน page เลยเนาะ แล้วก็ copy code มาเลยนะครับ แล้วเราก็เรียก ไอ ดี มาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราเอา ไอ ดี เนี่ยมาใช้กับตัว fetch ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือตรงนี้จากที่เป็น string ที่เรา fix ไว้ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนให้เป็นตัว backtick อย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก หนึ่ง ตรงนี้ให้เป็น ไอ ดี แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมลองเซฟดูอ่ะโอเค แล้วก็มาดูตรง OGraph Previewer นะครับ จะเห็นว่าชื่อคนตรงนี้เปลี่ยนไปแล้วเนาะ จากตอนแรกเนี่ยที่เป็น ไอ ดี หนึ่งจะเป็นชื่อนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นชื่อ สิบ ถ้าเป็น ไอ ดี สิบ ก็จะเป็นคนนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าตรงกับตัวชื่อตรงนี้ของเราเนาะ เป็นเพราะว่าเรารับ ไอ ดี เนี่ยมาจาก ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปส่งให้ในฟังก์ชัน fetch นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าตัว generate metadata เนี่ยก็ทำให้เราสร้าง metadata ที่ dynamic ได้ง่ายมากนะครับ ก็คือทำอะไรก่อนสักอย่างก็ได้ แล้วค่อยเอามาสร้าง metadata นะครับ ก็จะเหมาะกับหน้าที่ข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำ SEO ใน Next.js ด้วย metadata แล้วก็ generate metadata นะครับ ที่จริงเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างเลยที่ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกเนาะ แล้วก็ไม่ได้พูดถึง แต่ว่าเพื่อนๆสามารถลองดูเพิ่มเติมได้นะครับ ในเว็บ Official ของ Next.js ได้เลยนะครับ หัวข้อ generate metadata แล้วก็ metadata นะครับของ App Router ก็ลองศึกษาแล้วก็ลองเล่นหลายๆอย่างดูเนาะ เพราะว่าการทำ SEO Optimize เนี่ยก็ช่วยให้เว็บเราติด Search Engine ได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่าอื่นๆนะครับทำให้เว็บเว็บเราเนี่ยมีโอกาสเข้ามากขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีสงสัยตรงไหนหรือว่ามีแนะนำอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ หรือว่าติชมเข้ามาได้นะครับ หรืออยากให้ทำเรื่องอะไรเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมลองเอาไปใช้กันนะครับ
หากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ ก็สามารถกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ wwdev ได้นะครับ ขอบคุณครับ